สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับดูเมฆ บริเวณ องค์ปู่ปริจิตนะครับก็ เยอะมากเลยนะครับ สำหรับบริเวณหน้าร้านกาแฟกกอกก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า บ้าน ชิดปากแปรกับบ้านพี่เหน่งนั้นยังอยู่รอดปลอดภัยดีหรือเปล่า นะครับผม นี่ก็ บ้านชิดนะครับรู้สึกว่า กล้วยนะครับสุกคาต้นแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะยกท้ายใส่ท้ายรถไปให้ช่างเขากินอยู่นะครับ ไปแจกที่โรงพยาบาลเนาะ โอ้นะครับ สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับบ้านชิดนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับผม โอ้โห นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยอย่างกับมีแม่บ้านมาประจำนะครับทุกวันนี้ นะดีๆนะครับสะอาดแล้วเราก็จะได้ <laughs> ยึดนะครับผม นี่บ้านพี่เหน่งนะครับ โอเคต้นไม้ก็ยัง ชุ่มชื้นอยู่ตามปกตินะครับ <coughs> ปลูกทันเนาะ เป็นกำแพงละหญ้าก็เริ่มรกขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ ยังอยู่ดีมีสุขปกตินะครับ ส่วนปลั๊กก็ขึ้นไว้บนที่สูงแล้วนะครับ ฝนก็คงน่าจะไม่ตกนะครับ นี่นะครับผม อันนี้บ้าน พี่เหน่งบ้านพี่ชิดก็โอเค นะครับ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเผื่อเจ้าของบ้านเขา นะครับเขาก็จะได้โอ้นะครับ สบายใจเนาะฝากบ้านไว้ก็ยัง มาดูให้อยู่ดูไม่พอยังมาถ่ายคลิปให้อีกนะครับผม <laughs> นี่นะครับ นี่นายโพธิก็พา นะครับเจ้าหลงนะครับไป ยืดเส้นยืดสายเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนาะ สถานการณ์ปกตินะครับ แต่ที่ไม่ปกติก็คือมันเงียบนะครับ มันเงียบผิดปกตินะครับผม <laughs> สำหรับบ้าน พี่ชิดพี่เน่งแล้วก็เมเดย์นะครับผม สามคนนี้น่าจะอยู่คนละหลังนะครับ เนาะ นี่นะครับ ทางกาแฟก็ ปกตินะครับไม่ปกติก็คือไม่มีคน เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะให้ใครมาเปิดร้านให้เนาะนะครับ เนี่ยนะครับอยากเฝ้าร้านอยากอยู่เฝ้าร้านก็อยากอยู่นะครับ ใบด่างแบบนี้เป็นราคาไหมครับ <laughs> เนื้อใบด่างเยอะเลยนะครับเนี่ยหลายด่างเลยนะครับ เนาะ อย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของคนรักสุขภาพกาแฟกกอกนะครับเนาะ จัดโปรกันแรงๆจัดโปรกันยาวๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามรับชมช่องกาแฟกกอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดินไปดูบ้านพี่เหน่งกับบ้านอาชิตมานะครับ ยังอยู่ปกตินะครับไม่ผิดปกตินะครับสวัสดีครับ